ในเรื่องของการออกแบบแฟชั่นนะคะที่มีทั้งการออกแบบแพทเทิร์นการออกแบบดีไซน์ลวดลายต่างๆนะคะที่อยู่บนตัวเสื้อผ้าหรืออยู่บนชุดที่เราต้องการจะสวมใส่นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องที่สําคัญอีกเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องของสี ซึ่งสีนั้นเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากกับสินค้าแฟชั่นต่างๆนะคะในการเลือกใช้สีเพื่อที่จะผลิตสินค้าหรือว่าผลิตเสื้อผ้าออกมานั้นจะต้องส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่จะมาซื้อเสื้อผ้าของเรานะคะในการเลือกใช้สีไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้สีกับคนการเลือกใช้สีกับภาพ หรือการเลือกใช้สีผ้ากับสีผิวของผู้ที่ต้องการจะสวมใส่นะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีนี้เราลองมาดูแอปพลิเคชันนะคะที่จะช่วยในการครีเอทนะคะหรือว่าช่วยในการเลือกสีในการออกแบบของเราซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะมีชื่อว่าแอปพลิเคชัน a n t o n e นะคะ Pantone is the global color authority for the fashion and home furnishings industries Here's how that benefits you. With availability in over 75 countries worldwide, Pantone provides you with immediate access to the colors you need. Local technical support in your language, coupled with dye recipes and spectral data, enables Pantone to help increase your product speed to market. Pantone eases coordination of different materials across fabric, paper, and plastic formats. With Pantone Fashion and Home, saving time means saving money. Giving you speed, convenience, and accuracy all over the world, the question isn't why would you use Pantone? But wouldn't you? why ในตัวแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยให้เรากดไปที่ Color นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน เป็นไกด์ไลน์นะคะหรือว่าเป็นแนวโน้มของสีที่กำลังฮิตหรือว่าที่กำลังมาแรงในช่วงนั้นๆน,น,นะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะมีการบอกไปว่า color of the year นะคะในปี2019นะคะว่าโทนสีที่กำลังมาแรงหรือว่าโทนสีที่เขากำลังนิยมใช้กันเนี่ยจะเป็นในทิศทางแนวไหนนะคะเราก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ พอเรากดเข้ามาดูแล้วเนี่ยก็จะมีโทนสีมากมายเลยที่กําลังมาแรงนะคะซึ่งในนี้เนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับชื่อของสีนะคะที่ปรากฏขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นไวเลสนะคะเอาใหม่ในนี้นะคะก็จะปรากฏชื่อของสีนะคะร่วมถึงตัวโค้ดนะคะหรือว่ารหัสนะคะที่เราสามารถนำตัวรหัสสีเนี่ยนำไปใช้ต่อได้นะคะในการออกแบบอย่างเช่นในการออกแบบ ใน Photoshop หรือว่าในโปรแกรม Illustrator นะคะที่เราใช้ในการออกแบบทั่วไปนะคะก็สามารถที่จะ Copy รหัสสีนี้นำไปใช้ได้เลยนะคะเมื่อเรากดดูจะเห็นว่าจะมีรหัสสีบอกชื่อสีนะคะก็จะมีสีส้มสีม่วงนะคะสีเขียวสีฟ้าที่เป็นฟ้าพัดเทลนะคะสีชมพูสีน้ำตาลนะคะสีม่วงอ่อนนะคะสีแสด สีชมพูนะคะสีเหลืองอ่ะซึ่งสีพวกนี้นะคะก็จะอยู่ในโหมดของ Color of the Year นะคะในปี2019เราก็จะสามารถนำโคสสีเนี้ยนำไปช่วยในการออกแบบได้เลยนะคะทีนี้เราลองมากดดูหนึ่งสีนะคะอย่างเช่นเรากดไปที่สีเขียวนะคะเมื่อเรากดมาแล้วก็จะมีรหัสสีนะคะชื่อสีนะคะรหัสสีที่เป็น r g b นะคะ จะเห็นว่าทางด้านขวามือนะคะจะมีลูกศรน,นะคะที่เป็นลูกศรขึ้นไปนะคะเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแชร์โค้ดสีนะคะหรือว่าจะแชร์สีสีเนี้ยไปยังที่อื่นๆได้นะคะเห็นไหมคะว่าจะมีทั้งที่เข้านะคะเ to Photoshop นะคะแชร์เซฟแอสวอลเ p เปอร์ paper, นะคะอ่าก็มีหลากหลายเลยให้เราเลือกในการเก็บหรือว่าเซฟไว้นะคะอ่า ันนี้เมื่อเรากดลูกศรไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวสีที่เป็นสีเต็มๆนะคะบนหน้าจอนี้นะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีเทรนสีนะคะที่นอกเหนือจากที่เป็นสี Color of the Year นะคะในนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะอ่ะก็จะเป็นหมวดหมู่ของสีต่างๆนะคะก็จะมีให้เราหมดเลยทั้งสีที่เป็นพื้นนะคะสีพาเทลนะคะต่อมานะคะก็คือเมนูของ a r t i t นะคะอ่าเราก็สามารถที่จะเลือกดู r e f e r นได้นะคะว่าณตอนนี้เนี่ยเทรนแฟชั่นหรือว่าเทรนสีที่นักออกแบบต่างๆใช้นะคะจะเป็นทิศทางแนวไหนในการออกแบบเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะคะตามสไตล์ต่างๆเนี่ยเขาใช้โทนสีอะไรกันบ้างนะคะอย่างเช่นเราลองคลิกไปที่ตัวอย่างหนึ่งอันนะคะ ก็จะปรากฏหน้าที่เป็นหน้า Reference ที่เราต้องการที่จะดูนะคะก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเทรนด์แฟชั่นสีที่เขาเลือกใช้นะคะว่าทําไมถึงเลือกใช้สีเขียวทำไมถึงเลือกใช้สีฟ้านะคะ,ะก็จะมีตัวอย่างสีนะคะที่เป็นโปร t ตไทป์นะคะ เราก็ลองดูว่าใช้สีโทนไหนนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็นําไปปรับใช้กับการออกแบบของเราได้นะคะ,ะจากนั้นเมื่อเราดูเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะคะต่อมานะคะสตูดิโออ่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการออกแบบอ่าอย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะมีการออกแบบเสื้อนะคะอ่าห้องนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เรื่องราวนะคะสามารถที่จะแชร์ได้นะคะและสุดท้ายเลยที่เป็นไฮไลท์นะคะของตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะนั่นก็คือการถ่ายรูปนะคะเพื่อที่จะนำมาบอกเป็นโค้ดสีได้นะคะอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะใช้สีที่อยู่บนเสื้อผ้าผืนอื่นๆหรือว่าผ้าผืนอื่นนะคะแต่เราไม่รู้ว่า ถ้าผืนนี้นั้นใช้รหัสสีอะไรใช้สีประเภทไหนนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ตัวแอปพลิเคชันนี้ช่วยเราได้ค่ะโดยการที่เรากดไปที่ตัวกล้องนะคะจากนั้นนะคะให้เราลองถ่ายนะคะสีที่เราต้องการนะคะอย่างเช่นในภาพนี้เราต้องการสีที่เป็นสีโทนน้ำตาลหรือว่าโทนสีทองนะคะเพื่อที่ว่าเราจะนำไปใช้ในการออกแบบในโปรแกรมอื่นๆต่อนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีตัวที่เป็นสีแทบขึ้นมานะคะเป็นสีเหลี่ยมๆแท่งยาวๆนะคะก็จะมีบอกว่ามีทั้งสีน้ำตาลอ่อนนะคะสีเขียวนะคะสีดำนะคะคือเขาจะเก็บทุกสีนะคะที่อยู่ในรูปภาพที่เราต้องการจะถ่ายเพื่อที่จะนำโค้ดสีเนี่ยไปใช้นะคะอทีนี้เราก็ลองกดถ่ายนะคะ ซึ่งวงกลมเนี้ยก็จะไปอยู่ตามจุดที่มีสีที่มันแตกต่างกันไปนะคะวงกลมแรกก็จะไปอยู่ในช่วงที่มีสีดำนะคะอ่าสีทองน้ำตาลนะคะอ่าสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลเข้มนะคะที่อยู่ในรูปภาพนี้แถบด้านบนคือแถบสีที่ทางตัววงกลมเนี่ยดูดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็รู้แล้วว่า สีที่เราต้องการเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะเมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะคะก็จะบอกทั้งชื่อสีแล้วก็รหัสสีนะคะทีนี้เราก็สามารถที่จะ copy รหัสสีนะคะด้านล่างนี้นะคะไปใช้กับโปรแกรมที่เราใช้ในการออกแบบได้รวดเร็วเลยค่ะ,อ,ะอย่างนี้ก็เป็นสีดำใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็จะไม่ดำสนิทใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะก๊อปสีตรงนี้นะคะไปใช้ได้นะคะ น้ำตาลอ่อนนะคะอ่าก็กอ๊อปกอปปี้ไปแล้วก็นำไปใช้ในการออกแบบได้ เช่นเดียวกันค่ะเราก็สามารถที่จะแชร์โคดสีนี้นะคะไปยังที่ต่างๆได้นะคะหรือว่าเราต้องการที่จะเก็บโคดสีนี้ไว้เพื่อดูในลำดับถัดไปได้เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยกับการใช้เครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบแล้วก็ช่วยในการเลือกสีให้เรานั้นสามารถที่จะออกแบบเสื้อผ้าหรือว่าออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรานั้นให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ